สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมานะครับบอกเล่าเรื่องราวของเหรียญมีราคาและก็ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะให้ดูเหรียญสองบาทนะครับ ที่มีราคาในตลาดนักสะสมและสามารถขายให้กับ Siam Channel ได้จริงนะครับโดยที่นะครับในการซื้อขายนะครับของเรานั้นนะครับขอแนะนำว่าทาง Siam Channel ไม่มีการทำใบรับรองในการซื้อขายแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งเดียวที่ทางเราจะขอกับเพื่อนๆนักสะสมในคลิปวิดีโอนี้นะครับมีแค่สองข้อเท่านั้นก็คือนะฮะฟังข้อมูลนะครับดีๆนะครับแล้วก็ดูคลิปวิดีโออย่างละเอียดนะครับว่าเหรียญอะไรที่มีราคา เราจะบอกเล่าและก็จะให้ข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้พร้อมกับดูตัวอย่างเหรียญที่เรานำมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับและคุณก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะครับส่งภาพประเมินราคากับทางเราได้เลยนะครับโดยไม่ต้องเสียเงินเสียทองแต่อย่างใดนะครับและข้อที่สองนะครับฝากทุกท่านนะฮะสำหรับ เอฟ ซี อันเป็นที่รักยิ่งนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้กับอาจารย์สยามด้วยละกันเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับเผื่อไปเจอญาติพี่น้องของท่านนะครับหรือพ่อค้าประชาชนที่เขาเดือดร้อนเรื่องเงินด้วยเผื่ออยู่ในมือของเขานั้นเขาอาจจะได้รับเงินสูงสุดสำหรับคลิปนี้ สามหมื่น บาทต่อเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนครับเหรียญที่เราจะมาแนะนำในคลิปวิดีโอนี้เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ สำหรับเหรียญนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นนะครับก็จะมีนะครับทั้งหนึ่งบาทสองบาทนะครับสิบบาทห้าบาทนะฮะและมีอีกหลากหลายราคาหน้าเหรียญแต่คลิปนี้เหรียญสองบาทครับสำหรับเหรียญสองบาทนะครับที่เราจะมาแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับฟังข้อมูลดีๆนะครับสำหรับเหรียญสองบาทนะครับที่มาแนะนำในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับเหรียญสองบาทซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่ก่อนนะครับสำหรับพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะ ท่านสังเกตให้เป็นดูให้เป็นนะครับบางเหรียญนั้นมีราคานะฮะจุดเล็กๆที่ท่านมองข้ามเนี่ยนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นเงินร้อยนะครับนะฮะสองร้อย สามร้อยหรือห้าร้อยบาทขึ้นอยู่กับปีพศนะครับว่าจะเกิดขึ้นกับปีพศไหนนะครับเราจะพูดถึงเหรียญราคาหลักร้อยกันก่อนดีกว่าเอาไปใช้เพราะว่าพบเจอกันได้เยอะนะครับวันนี้ผมก็มีตัวอย่างเหรียญนะครับราคาหลักร้อยเนี่ยมาให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะฟังข้อมูลหลักหมื่นนะครับในส่วนของเหรียญนะครับซึ่งเป็นด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้ นะครับถ้าเหรียญของคุณมีแบบนี้ด้านหน้านะครับด้านหลังของคุณนี่จำเป็นอย่างยิ่งต้องดูให้ดีนะเพื่อนๆนะมาดูด้านหลังครับข้อมูลด้านหลังนะครับในส่วนของด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เลยนะครับก็จะมีคำว่าประเทศไทยนะครับมีพศกำกับอยู่แล้วก็ในส่วนของนะฮะด้านล่างก็จะบอกราคาคือเหรียญสองบาทเรามุ่งเน้นไปที่นะครับ ทองเหลืองแล้วก็นิกเกิลนะครับเพราะว่ามีด้วยกันอยู่อยู่สองแบบนะครับก็คือนิกเกิลแล้วก็ทองเหลืองนะฮะเพราะฉะนั้นนี่นะครับทองเหลืองกับนิกเกิลเนี่ยเราจะประเมินราคานั้นต่างกันนิดหนึ่ง นะครับในส่วนของนิกเกิลเนี่ยนะครับอ่าหรือว่าอ่าสีเงินนะฮะอ่าถือว่าสีเงินแล้วกันนะครับสีเงินนั้นนะฮะถ้าท่านเจอเหมือนเหรียญนี้นะครับเราจะให้ราคาสูงกว่าสีทองก็เนื่องจากว่าสีทองเนี่ยนะครับก็มีการพบเจอกันนะครับหลายเหรียญเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าหลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะฮะไม่ยากไม่ง่ายแต่เป็นไปได้นะครับจุดเล็กๆที่เปลี่ยนราคาได้ ส่วนสีเงินนั้นนะครับทาง Siam Channel ยังไม่ได้รับนะครับให้เหมือนเหรียญนี้นะครับสังเกตดูนะครับผมจะพลิกเหรียญนะนะเพื่อนๆนะถ้าเจอแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งนำไปใช้นะผมรับซื้อนะครับผมรับซื้อนะครับเป็นเหรียญที่นะครับต้องบอกว่านะครับเป็นเหรียญตลกหรือนะครับนักสะสมเนี่ยชอบกันมากเลยนะฮะสำหรับเหรียญแบบนี้ทางเราจึงรับซื้อนะครับดูนะครับ ดูนะครับผมจะพลิกเหรียญให้ดูแล้วนะครับเราดูนะครับท่านดูที่ขอบนะฮะ ดูที่ขอบเหรียญนะครับสังเกตดูนะครับสังเกตดูครับนี่ฮะ บางเหรียญจะมีขอบใหญ่ๆแบบนี้เห็นไหมฮะ ท่านเห็นไหมครับจะมีทั้งเล็กและใหญ่แบบนี้เป็นเปิ้ลๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเป็นเปิ้ลๆใหญ่ๆแบบนี้เหมือนตัดไม่เรียบร้อยนี่นะครับแบบนี้ขายได้นะทุกคนนะนั่นเห็นไหมฮะเนี่ยมันเกิดขึ้นจากนี้ครับเขาเรียกว่าตราแม่พิมพ์นะฮะ จะมีทั้งส่วนเล็กนะครับส่วนเล็กแล้วก็ส่วนใหญ่แบบเปิ้ลๆแบบนี้เห็นไหมครับถ้าพลิกกลับมาจะเห็นได้ชัดเลยนะครับเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะถ้าพลิกกลับมานี่ทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นรูปลักษณ์แบบไหนนะครับดูนะครับดูนะนี่ฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้มีราคาแน่นอนนะครับเรารับซื้อนะครับที่เป็นเปิ้ลใหญ่ๆแบบนี้นะฮะเป็นเปิ้ลใหญ่ๆแบบนี้นะนะฮะตัดผิดแบบนี้นะครับนี่ฮะ เป็นเหรียญที่ตัดผิดแบบนี้ผมรับซื้อเลยนะครับจะเป็นสีทองหรือสีเงินเนี่ยผมเอาเลยนะฮะถ้าเป็นเปิ้ลใหญ่ๆอย่างนี้นะครับอย่าไปหนีบออกนะทุกคนนะถ้าหนีบออกเหลือสองบาทนะถ้ามาที่นี่นะครับถ้าเป็นเจอพศที่ผลิตอ่าน้อยๆอย่างเช่นนะครับปีห้าสิบอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีราคาสูงหน่อยปีห้าหนึ่งอย่างนี้นะครับจะมีราคาสูงหน่อยนะครับอ่านี่นะฮะถ้าเป็นเปิ้ลๆแบบนี้นะครับดูนะครับดูนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับแบบนี้นี่ขายได้เพราะหลายคนนี่อาจจะมองว่าเฮ้ย แบบนี้เป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นเหรียญอะไรเนี่ยไม่มีราคาหรอกแล้วเอาไปซื้อของนะเอาไปซื้อของนะสองบาทแต่มาขายที่นี่อย่างน้อยๆมีหลักร้อยให้เห็นนะครับหลักร้อยสองร้อยสามร้อยจนถึงห้าร้อยนะแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับปีพศและก็สภาพของเหรียญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไปเจอแบบนี้อย่านำไปใช้นะส่งภาพประเมินราคาได้นะครับมาดูข้อมูลนะครับของนะฮะเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญสองบาทนะครับที่นะครับผมจะ อธิบายให้ฟังและก็จะประกาศตามหากับเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับผมให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกคนต้องเอาข้อมูลตรงนี้ดีๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถจองสิทธิ์ไว้ก่อนเลยนะครับโพสต์ใต้คลิปว่าจองสิทธิ์จองสิทธิ์นะครับผมจะให้ราคาเป็นกรณีพิเศษถ้าคุณมีในสิ่งที่ผมอธิบายในครั้งนี้ครับมาดูในส่วนของข้อมูลที่ผมจะให้นะครับสำหรับเหรียญสองบาทสีทอง นะครับเหรียญสองบาทสีทองนะครับถ้าใครเจอสีทองแบบนี้แต่ปรากฏว่าเป็นพระเศียรเล็กเหมือนกับปี สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ นะครับจำให้ดีถ้าใครเจอสีทองแบบนี้แต่เป็นพระเศียรเล็กนะครับจำให้ดีนะครับด้านหน้านะอันนี้เขาเรียกพระเศียรอะไรครับอาจารย์สยามอันนี้เขาเรียกพระเศียรใหญ่ พระเศียรเล็กนั้นจะเล็กกว่านี้นะครับนะฮะส่วนตรงนี้เนี่ยเขาเรียกพระเศียรใหญ่นะครับในเรื่องของเหรียญสองบาทนะครับระหว่างสีเงินกับสีทองนะครับปีห้าหนึ่งนั้นนะครับทางกรมธนารักษ์หรือว่ากองกษาปณ์นั้นได้นะครับผลิตเหรียญรุ่นนี้ออกมานะครับให้ภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยให้ดูเป็นปัจจุบันมากที่สุดก็คือปีห้าหนึ่งนั่นเองครับนะครับแต่ผมให้ทุกคนหานะครับพระเศียรเล็กนะครับพระเศียรเล็กเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วนะครับพลิกหลังกลับมาดูง่ายมากเลยนะครับไอ้นี่คือเหรียญที่ผมนำมาอธิบายนะ ไม่ใช่เหรียญที่ผมรับซื้อนะครับต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ สำหรับเหรียญสองบาทนะครับสีทองเหลืองนะครับที่ผมตามหานะครับแล้วก็มีการพบเจอในตลาดนักสะสมที่เราได้ข้อมูลนะครับให้ท่านจำแค่พศพอจำให้ดีนะครับพศที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้นะครับไม่ใช่พศนี้นะจำให้ดีนะครับพศที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้มีมูลค่าสูงถึง สามหมื่น บาทนะครับให้ท่านจำว่าเป็นปีพศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ครับจำเลขตัวสุดท้ายให้ดีห้าสิบนะครับเป็นทองเหลืองนะเป็นทองเหลืองนะครับปีห้าสิบนะครับทองเหลืองนะครับพระเศียรเล็กนะครับนะฮะทองเหลืองพระเศียรเล็กนะครับปีห้าสิบมีมูลค่าสูงถึงนะครับ สามหมื่น บาทนะครับเรารับซื้อให้แล้วถ้าเจอปีอื่นล่ะอาจารย์สยามปีสี่แปด สี่เก้าได้ไหม ที่เป็นพระเศียรเล็กเนื้อทองเหลืองได้ครับผมรับซื้อให้แต่ยังไม่ถึง สามหมื่น นะครับถ้าเกิดว่าท่านเจอนะครับในส่วนของ สี่แปดสี่เก้าห้าศูนย์ เป็นเนื้อทองเหลืองเราก็รับซื้อเช่นกันนะครับฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับใครที่นะครับเข้ามาแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเพื่อเป็นสะพานบุญให้หน่อยนะครับเผื่อไปเจอนะครับอ่าญาติญาติท่านดูคลิปวิดีโอของอาจารย์สยามอยู่นะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับราคาที่เราประเมินซื้อขายนั้นไม่มีการทำใบรับรองใดๆนะครับซื้อขายได้เลยใครมีก็แอดไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับอย่าลืมพิมพ์คำว่านะครับจองสิทธิ์ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการราคาพิเศษนะครับที่สามารถพูดคุยต่อรองกับเราได้นะครับโดยตรงนะฮะก็พิมพ์คำว่าจองสิทธิ์ไว้ก็แล้วกันนะครับไลน์ ไอ ดี โชว์อยู่บนหน้าจอครับสยาม เอฟ ซี ห้าห้า นะครับแล้วก็ด้านล่าง แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ อาร์ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ